สัมปชัญญะช่วยได้ในการที่ผ่านออกมาจากอารมณ์ต่างๆอย่างเช่นเมื่อเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ยในฐานกายเนี่ยดูความรู้สึกที่ลมกระทบที่ปลายจมูกเนี่ยเราดูให้มากๆดูใจเต้นมากๆดูความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมากๆจนกระทั่งโป่งอะไรเงี้ย คราวนี้พอเราพูดมาถึงในกระบวนการของจิตนะในระหว่างที่เราเจริญฐานกายเราฝึกสติในฐานกายเราก็ได้จิตไปด้วยแต่เราไม่ได้ มุ่งเน้นสติไว้ไปที่จิตนะมุ่งเน้นไปที่กายแต่จิตสติอยู่ไหนจิตอยู่นั่น เพราะนั้นถ้าเรามาดูในฐานจิตเนี่ย นะว่า เมื่อเรานั่งดูความรู้สึกที่ลมกระทบไปหรือว่ายกมือไปจับความรู้สึกนะแล้วดูใจเต้นไปนะจิตเนี่ยพอเข้าถึงฐานจิตเนี่ย จิตมันยังไม่เด่นชัดขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีพลังเนี่ย มันเคยถูกอำนาจของราคะโทสะโมหะอะไรกุ้มลุมล้อมอยู่ในฐานจิตเนี่ยเมื่อจิตประกอบราคะเนี่ยถ้าเราดูฐานจิตก็เราให้รู้ชัดว่าจิตประกอบราคะ การที่จะรู้ชัดได้ชัดเจนได้แล้วก็ตัดได้เนี่ยควรจะมีสัมมัญญะสัมมัญญะทำให้เกิดที่เรียกว่าสิ่งที่เหนือสติเข้าไปอีก นี่คือความชัดเจน เนี่ยพอชัดเจนเนี่ยปุ๊บมันจะไปตัด ถ้าสติอย่างเดียวถ้าเรามีกำลังอำนาจในการที่จะกำหนดมา ปุ๊บเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านั้นดับเหมือนกันอารมณ์ที่มาประกอบกับจิตเนี่ยสิ่งที่มาประกอบกับจิตมันจะดับเหมือนกันถ้ามันเล็กๆน้อยๆนะ นะมันจะดับ แต่เป็นการดับแบบสมาธิเป็นการดับที่เรียกว่ายัง คล้ายๆว่า กลับมากลับมาย้อนกลับมาได้อยู่ นะอย่างสมมติใครมาด่าเราเราทำให้เราเกิดความโกรธเนี่ยเราสงบอารมณ์เราดับอารมณ์ด้วยการกดข่ม พอถอดออกมาเนี่ยไอ้ความโกรธมันก็ยังอยู่ในจิตของเรานั่นแหละเราเพียงแต่ไม่ให้อาการ นะมันแสดงออกมามันเป็นการกระดับกิเลสอย่างกลาง ถ้าเป็นศีลเนี่ยคล้ายๆว่าเราไม่ไปยุ่ง เราไม่ไปสนใจกับคนที่มาด่าเราเราหลบหนีไปทางอื่นเลยเราพยายามไม่เดินเข้าไปใกล้ เราปิดไอ้ไอ้สิ่งกีดกั้นอย่างนั้น เพื่อเราจะไม่ได้ไม่ต้องด่าตอบ เป็นสมาธิก็เมื่อถูกด่ามาแล้วเนี่ยเราต้องรู้จักข่มใจของเรา ถ้าเป็นปัญญาเนี่ยต้องเจริญวิปัสสนาเนี่ยเอาความโกรธที่เคยอยู่ในใจมาหลายหลายภพหลายชาติเนี่ยออกไป นะที่มันนอนเนื่องอยู่ในสันดานของเราออกไปทำจิตใจของเราให้แจ่มใส เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการของจิตมันจะมีจิตประกอบราคะแล้วก็รู้ชัดจิตประกอบโทสะความโกรธจิตประกอบความหลงจิตประกอบโมหะจิตอุทโธจิตฟุ้งซ่านเนี่ยคนเป็นโรค อะไรนะเขาเรียกว่า คนเป็นโรคซึมเศร้า พวกนี้เป็นกระบวนการที่ว่ามันมาประกอบกับจิตเนี่ยเราต้องเจริญสติสัมปชัญญะโดยเฉพาะสัมปชัญญะเนี่ยเจริญสติเนี่ยต่อสู้กับมันแล้วก็เอาสัมปชัญญะเข้าไปตัด นะตัด นะสิ่งเหล่านี้ฟักฟอกให้จิตนี่สะอาด นะครับ จิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านก็เหมือนกัน เราก็รู้ชัดไงเราไปหลีกหนีไม่พ้นกรรมของคนที่มีนิสัยปัญญามากมันก็ฟุ้งซ่านมาก มันก็ต้องผ่านจุดนี้ในระหว่างที่เราเดินสติปัฏฐานสี่อยู่เจริญสติอยู่ต้องผ่านจุดนี้ พอมีสติมากเข้ามากเข้ามันก็เอามีกำลังมากเข้าจนกระทั่งความฟุ้งซ่านเนี่ยค่อยๆหายไป เราก็เอาสัมปชัญญะตัดอีกที จิตหดหู่จิตฟุ้งซ่าน สมมติว่าจิตเป็นสมาธิเป็นฌานจิตเป็นฌานแล้วกันบางคนก็ไปเห็นว่าไอ้ฌานมันเกิดจากการที่เราไปภาวนาพุทโธทำสมถะทำสติสมาธิเนี่ยให้มันเกิดขึ้นบางคนก็ทำหนักจนกระทั่งเกิดฌานหนึ่งสองสามสี่อะไรขึ้นมาเนี่ย เราให้มีสัมปชัญญะในการตัดอันนี้ออกเนี่ยคนที่ไปติดเนี่ยตัวจิตว่างจิตว่างจิตดิ่งจิตนิ่งจิตเฉย นะเหมือนกับลอยอะไรจะมีอยู่ในอากาศบ้างตัวเบาตัวโยกตัวโค้งอะไรเราให้มีสัมปชัญญะ นะเพราะมันเป็นอัตตา ถ้าเราเข้าไปยึดนะเราก็ปรุงแต่งมันเหมือนจิตประกอบราคะน่ะ ถ้าเราก็ไป สนใจในราคะเราไปให้อาหารมันปุ๊บเราก็เกิดอารมณ์ราคะขึ้นมาโทสะก็เหมือนกันถ้าเราไปให้ค่ามันมันก็เกิดโทสะ ฌานสมาธิเหมือนกันถ้าเราไปยึดมันเราไปให้ค่ามันเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีตาทิพย์หูทิพย์มีอำนาจพิเศษเหนือมนุษย์ เป็นเราขึ้นมาตอนนี้เราตัดอุปทานให้เห็นเป็นสักแต่ว่า ช่างมัน ไม่ต้องไปสนใจมัน นะแม้กระทั่งจิตตั้งมั่นก็ตามเนี่ยแล้วก็จนกระทั่งถ้าจะเจริญสติเข้าไปอีกนะจนกระทั่งจิตหลุดพ้นมันเป็นเจโตสมาธิเราก็ต้องใช้ปัญญาคือความรู้สึก นะตัดเป็นสักแต่ว่าจิตแม้กระทั่งจิตนี่ก็ยังยึดไม่ได้เห็นเป็นสักแต่ว่า นะ